โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง StAr Astro โทราทาโรวิ่งนะคะ พลังงานบวกมาให้อีกแล้วเช่นเคยก็ Energy นี้เป็นของราศีต่อมาคือราศีลัคนาจันทร์ศุกร์มีนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามนะ แล้วก็ติดขอบคุณทุกคนมากๆที่รอ แล้วก็ยินดีต้อนรับผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคะ ก็ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้รู้ไว้กันตรงนี้อืม ก่อนอื่นเลยก็เหมือนเดิมนะคะ ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่ง wallpaper เสริมดวงปังๆ สวยๆ ราคาถูกๆ ก็ทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช ไอ ดี โอ แซด นะ อืม ก็จริงๆ คือรายละเอียดอะ รายละเอียดดูดวงอะมันจะมีอยู่ใน description ที่ไข่แปะให้ในกล่องคอมเมนต์ แล้วก็ description ที่อยู่ในใต้รายละเอียดของทุกคลิปเลยนะคะ อันนั้นก็คือจะเป็นรายละเอียดเบื้องต้นที่เวลาตอนที่แบบใครที่ต้องการจะแบบดูดวงหรืออะไรแบบเนี้ย เราแอดมาไข่ก็จะส่งให้แบบนี้อีก แล้วก็ถ้าใครที่สงสัยหรือมีคำถามเติมก็คือไข่ก็จะอธิบายเพิ่มเติม แต่ทั้งนี้นั้นคือขอความกรุณาสำหรับผู้ที่แอดมานะ คืออขอคนที่แบบว่าคุณแบบ pay attention คุณแบบมีจุดประสงค์ มีจุดมุ่งหมาย และมีความแบบตั้งใจแล้วแบบ follow up ก็คือแบบติดตามที่จะ แอดมาเพื่อแบบพร้อม ที่จะโอเคแบบอย่างเช่นคนพร้อมที่จะจองคิวดูดวงก็อาจจัดไปใครพร้อมที่จะแบบสั่งวอลเปอร์ก็จัดไปอะไรแบบนี้นะคะเออใครที่อย่างเช่นแอดมาแล้วแบบว่า คือแบบ แอดมาแล้วแบบว่า เอ่อกว่าจะได้คุยกันก็คือแบบเป็นแบบ หลายชั่วโมงเป็นวันหรือบางทีแบบเป็นวันสองวันสามวันคือแบบอย่าพึ่งเอาให้คุณแบบพร้อมอะไรแบบนี้จริงๆเพราะว่าไข่มักจะ standby เพื่อแบบว่าคอยแบบว่าตอบคำถามคอยรับแขกคอยแบบ <laughs> รับแขกคอยรับแบบเอ่อลูกค้าแล้วก็ลูกดวงคือไข่ทำด้วยตัวเองหมด เพราะฉะนั้นคือก็ขอความเห็นใจเข้าใจหลายๆท่านด้วยนะคะเพราะว่ามันมีบางคนที่บางทีแบบอ่าหนึ่งบางคนที่ไม่ได้อยู่ในเข้าเขาอะไรตรงนี้เลยเราก็ต้องมีการที่จะโอเคขออนุญาตที่จะลบไลน์หรือบล็อกออกไปเพื่อ เคลียร์พื้นที่ให้กับหลายๆท่านที่เขาแบบต้องการมากกว่าหรือพร้อมมากกว่าเพราะไม่งั้นเพื่อนมันก็จะเต็มแล้วเพื่อนมันก็จะแน่นแล้วมันก็กลายเป็นว่าบางทีคนแอดมาไม่ได้อันนี้ขอความกรุณามากๆเลยนะคะ เพราะว่าไข่เพิ่งมีเหมือนคล้ายๆกับ issue บางอย่างของบางท่านที่แบบเป็นคนที่ negative แล้วก็พูด negative กับไข่มากๆแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า ไม่เข้าใจกับตรงนี้เพราะฉะนั้นขอความกรุณามากๆจริงอันนี้ไพ่ในวันนี้นะ energy ในกองของคุณมีไพ่สวย this could be the one คืออาจจะเป็นมีนบางคนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคนที่คุณอยู่ใน cycle life ในช่วงใกล้ๆตรงนี้หรือในช่วงที่ผ่านมาที่บางคนยังมีใครในใจคุณรู้สึกว่าเขาเหล่านั้น เป็น the one อืม พลังงานตรงนี้มี energy แบบนี้ด้วย คือไพ่ make the effort ไพ่ make the effort ไพ่มี finance and career แล้วก็ไพ่มี new love นะคะ คือพลังงานตรงนี้เนี่ย มันมี energy ที่ใครบางคนตรงนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าอย่างเช่นเป็นพวกพลังงานรักที่เหมือนคล้ายๆกับ อ่ากำลังเหมือนแบบพยายามที่อยากจะให้แบบเฮ้ยมีสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่กระเถิบไปอีกขั้นที่อีก status หนึ่งมี status ที่เพิ่มขึ้นไปแล้วเหมือนคล้ายๆกับกำลังพยายามดูกันอยู่อะไรกันอยู่ energy แบบนี้มันมันรอพลังงานของการเป็น love ที่เป็นเหมือนแบบว่าการเริ่มต้นพลังงานรักให้เป็นคู่รัก ให้เป็นรักที่หมายให้แบบเป็น romantic feeling ที่เรากับเขาเป็นแบบ new love หรือเป็นแบบ lover ของกันและกัน มันมีพลังงานแบบนี้รออยู่ตรงนี้สำหรับบางท่าน ที่อย่างเช่นเป็นมีนที่แบบดีลกับใครพยายามกับใครอยู่ อืม energy แบบนี้มีบางคนที่อ่าพลังงานในช่วงแบบนี้ชีวิตของคุณอาจจะไปเด่นในเรื่องของการงานการเงินด้วยเช่นเดียวกัน หรือมีในเรื่องของการงานการเงินที่แบบว่ามีผลในชีวิตรัก หรือแบบเกี่ยวข้องในชีวิตรักอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะสำหรับบางท่าน ถ้าเป็นพวกมีบางคนที่แบบอย่างเช่น รอรักเก่าหรือรอใครอยู่ energy แบบนี้คือบางคนอ่ะ คุณอาจจะต้องแบบอ่าไปโฟกัสกับในเรื่องอื่น ๆ เรื่องการงานการเงินหรือว่าเรื่องชีวิตส่วนตัวอื่นอะไรแบบนี้ด้วย ทีนี้ไพ่ในวันนี้ พลังงานแบบ ห้าดาบสามดาบ มีมีนที่อกหักเสียใจ มีมีนที่มีการเดินจากวิ่งจากในความสัมพันธ์กับใครมาหรือเปล่า คือมีมีนบางท่านตรงนี้ที่อาจจะเกิดสดๆร้อนๆไม่นานตรงนี้จากคลิปนี้ หรือมีมีนบางคนที่เกิดมาในอดีตแล้ว มันยังมีผลในใจอยู่ มันยังมีผลในความรู้สึกอยู่ เออ มันมี มีน อ๋อ มีน มีนที่รัก ชาวมีนที่รักคือไข่ต้องบอกตรงนะ บางครั้งมีนเป็นอะไรที่แบบ คือต้องบอกว่าโดยเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยแล้วเนี่ย บางครั้งอะราศีมีนหรือราศีธาตุน้ำบางท่านอะมีความแบบเขาเรียกว่า เหตุการณ์ที่มันแบบสะเทือนหรือเหตุการณ์ที่มันแบบผิดหวัง เหตุการณ์ที่มันเสียใจในความสัมพันธ์มาค่อนข้างที่จะพอสมควรเลยทีเดียว อืม energy ตรงนี้มีใครมาแบบว่ามา อ่าเขาเรียกว่า break your heart หรือเปล่าคะ เออ มีพลังงานที่มาหักอกหักใจ มีใครที่ยังแบบทำให้คุณรู้สึกเหมือนคล้ายๆกับว่า เขาเรียกว่ายังรอกันอยู่อะไรแบบนี้ด้วย energy แบบเนี้ยไพ่มีพลังงาน Magician และเจ็ดถ้วย บางคนตรงนี้คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินธาตุไฟแล้วก็ชาวเมถุนได้ด้วย อืม ทีนี้ พลังงานตรงนี้นะคะ มันเป็นหมายให้กับว่า มีนบางคนเนี่ยมีความเหมือนคล้ายๆกับความฝัน ความปรารถนา ความที่จิตใจเนี่ยมโนหรือทวินถึงใครมากๆ มีมีนบางท่านตรงนี้ที่อย่างเช่น ถ้าเป็นมีนที่แบบว่าดิวกับใครแล้วอยากมีพลังงานที่สามารถที่จะ ผัน พัฒนาหรือผันตัวในเรื่องของสถานการณ์ความสัมพันธ์ให้มันเป็นลักษณะที่แบบเริ่มต้นหรือเป็น fresh start ที่ดีได้มันมี energy บางอย่างตรงนี้ที่ รอรอการเริ่มต้นหรือรอในเรื่องของดวงที่มันเปิดทางให้รักของคุณมันแบบไปราบรื่นได้หรือมีอะไรที่มันแบบโอเคหรือผ่านไปได้อะไรแบบนี้ energy ตรงนี้เนี่ย มีพลังงานของมีบางท่านที่หมายถึงว่าจิตของบางท่านน่ะรู้สึกสัมผัสกับใครได้มากๆหรือเป็น energy อย่างเช่นบางคนที่มีในเรื่องของจิตอย่างเช่นแบบฝันถึงกันจิตที่มันเซนส์หรือสัมผัสถึงกัน มีมีนบางคนที่เหมือนคล้ายๆกับว่าลึกๆคุณมีสัญชาตสัญชาตญาณหรือ sixth sense บางอย่างที่รู้สึกหรือสัมผัสถึงใครได้มากๆพิเศษโดยเฉพาะคนที่คุณรู้สึกว่าเหมือนเป็น the one ต่อกัน มีใครบางคนตรงนี้ที่อาจจะเป็นมีนที่บางทีคุณอาจจะรู้สึกเหมือนสับสนหรือบางทีแบบรู้สึกแบบเขาเรียกว่า เบลอๆในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ที่บางทีแบบอย่างเช่นบางคน มีการรอคนเก่าเหมือนกันแต่ในขณะเดียวกันก็คือหมายให้กับว่า เฮ้ยมันจะมีรักดีๆเข้ามา แทนที่ได้หรือเปล่านะหรือมันจะเป็นคนเก่าที่กลับมาที่รู้สึกยังรออยู่นะคือมันมีบางคนที่มีคำถามหรือความรู้สึกแบบนี้ได้ นะคะ energy ตรงนี้ต้องบอกเลยนะ พลังงานแบบเนี้ย ถ้าใครที่เป็น energy พวกมีนที่ยังรอเก่าๆเนี่ยพลังงานไพ่แบบเนี้ยมันยังมีอิทธิพลบางอย่างที่อดีตยังมีผลถึงคุณอยู่แน่นอนยังมีอิทธิพลถึงคุณอยู่แน่นอนแล้วก็มันมีพลังงานอดีตตรงนี้ที่ยังรอหมุนกลับมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ใครที่เป็นพลังงานพวก energy ของ การรอความสัมพันธ์ที่อยากมีพัฒนาอีกขั้นหนึ่งไหมไปต่อกันได้ไหมมีความสัม มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนไปได้มากขึ้นไหม energy ตรงนี้มันเป็นไพ่เลขหนึ่งและเป็นไพ่ใหญ่เพราะฉะนั้น มีพลังงานของบางคนที่เหมือนคล้ายๆกับว่าอ่ะโอเค energy อ่ะมันรอการเปิดทางของความสัมพันธ์ให้เป็น new love ที่ดีของใครบางคนอยู่อืม ทีนี้ไพ่ตรงนี้นะคะ energy มีพลังงานแบบนี้ด้วยคือไพ่พลังงานของคุณมีไพ่เหรียญที่ดีแบบนี้แล้วก็ไพ่ finance and career เพราะฉะนั้นบางคนตรงนี้อาจจะเป็นมีนที่แบบว่าช่วงชีวิตของคุณในช่วงแบบนี้คุณอาจจะไปเด่นในเรื่องของการงานการเงินได้ด้วยหรือเป็นมีนบางคนที่แบบว่าไปโฟกัสในเรื่องของเงินไปโฟกัสในเรื่องของครอบครัวไปโฟกัสในเรื่องของความมั่งคั่งอะไรแบบนี้ได้ด้วย หรืออีกในหนึ่งพลังงานของคู่รักหรือพลังงานรักมีนบางท่านบางคนอาจจะมีในเรื่องของครอบครัวเข้ามา relate หรือเกี่ยวพันเกี่ยวข้องได้ด้วย ทีนี้ไพ่แบบนี้อีกหกถ้วยอ่ะ บอกตรงเลยนะว่าอิทธิพลบางอย่างตรงนี้หรือสิ่งที่เป็นในเรื่องของอดีตเนี่ยยังมีผลถึงและที่สำคัญ รักอดีตของมีนบางท่านเนี่ย ยังมีพันธนาการและยังมีความพัวพันทางจิตอยู่ตรงนี้ถึงกันอยู่ แล้วพลังงานในนี้มีพลังงานพวก energy ที่เป็น twin flame อยู่ในนี้ด้วย อืม พลังงานแบบนี้รักเก่าของมีนบางคนยังรอการเข้ามาในชีวิตอยู่ค่ะ ไพ่มีพลังงาน Devil บางคนตรงนี้เป็นมีนดีลกับมังกรที่สำคัญพลังงานแบบนี้คืออะไร รักของอดีตของมีนบางท่านยังมีอิทธิพลถึงคุณมากๆ เออ พลังงานอดีตตรงนี้ยังไงก็ยังมีผลในคลิปนี้อยู่อีก เช่นเดียวกัน รักที่ยังมีความพัวพัน รักที่บางทีแบบว่า ยังตัดไม่ขาด มีพลังงานนี้ด้วยนะคะ นี่คือเป็นไพ่ใหญ่อีกใบหนึ่ง เป็นไพ่เมษ เป็นไพ่เมษ และที่สำคัญคือต้องบอกว่าพลังงานแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นมีบางคนที่ดีลกับชาวต่างชาติได้ด้วย ดีลกับรักต่างวัยได้ด้วย หรืออีกในหนึ่งคือเป็นพวกแบบอย่างเช่นว่าคุณอาจจะเป็นคนในเครื่องแบบ หรือคุณดีลกับใครที่เป็นคนในเครื่องแบบ หรืออีกในหนึ่งคือคุณดีลกับใครบางคนที่แบบว่า เขามีความสามารถอะไรบางอย่าง หรือมีความเก่ง หรือมีความเหมือนคล้ายๆกับ specialist บางอย่างในชีวิตของเขา แต่ในขณะเดียวกันเรื่องของความรักอาจจะห่วย นึกนึกออกปะ เป็นเหมือนคล้ายๆกับคนบางคนที่บางที บางคนคุณอาจจะดีลกับใครที่จริงๆแล้วมีความรักหรือมีความปรารถนาหรือมี passion อะไรบางอย่างลึกๆ deep ๆที่มีถึงคุณ แต่ในขณะเดียวกัน ก็ไม่ใช่คนที่แบบอ่า เก่งในเรื่องของการที่แสดงความรู้สึกหรือแบบ ไม่ใช่คนที่แบบว่า จะพูดยังไงดี ฉลาดทางอารมณ์หรือเขาเรียกว่าเก่งในเรื่องของความสัมพันธ์หรือเก่งในเรื่องของการที่จะแบบอ่าเป็นคนแสดงออกความแสดงออกในเรื่องของความรักเก่งหรือแบบเขาเรียกว่าเป็นพวกคนที่บางทีแบบไม่ได้อยากให้คุณรู้อะไรบางอย่างในชีวิตของเขาทั้งหมด อืม แล้วบางทีบางคนนะคะคุณอาจจะดีลกับใครที่แบบว่า พวกเขาอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่พวกคุณคิดหรือเห็นจากโลกภายนอกหรือจากสิ่งเปลือกภายนอกที่พวกคุณแบบเซนส์หรือสัมผัสหรือบางคนอาจจะรู้ บางคนอาจจะได้รู้ได้เห็น บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่พวกคุณคิดได้ด้วยพลังงานตรงนี้มี energy ของเอ่อคนที่บางทีดีลกับพวกแบบว่าลึกๆแล้ว deep ๆมีความรู้สึกที่แบบอ่า ความความความรักหรือความแคร์แบบลึกๆ แต่ในขณะเดียวกันก็คือมีอะไรบางอย่างที่ ไม่ไม่ไม่ได้เก่งในเรื่องของการที่จะเหมือนแบบว่ามานั่งแบบ บรรยายหรือมานั่งบอกสาธยายหรือเล่าเรื่องหรือเล่าความรู้สึกหรือเปิดเผยอะไรมากมายอะไรแบบนั้น ทีนี้ energy ตรงนี้นะ ไพ่ต่อมา ต้องบอกนะว่ามีบางท่านตรงนี้เกี่ยวข้องกับพลังงานต่างชาติมากๆด้วยอีกใบหนึ่ง อีก energy หนึ่งโทษอีกคลิปหนึ่งอืมไพ่มี world ด้วยเป็นไพ่ใหญ่ พลังงานแบบนี้คือ บอกตรงว่า energy ของบางท่านตรงนี้นะคะ ของมีนคือ บางคนคุณมีพลังงานที่ รักที่ ความหวังเหมือนคล้ายๆกับบางคนมีความหวังของการที่อยากจะมีรักที่ดี รักที่สมบูรณ์ รักที่เหมือนคล้ายๆกับใครบางคนที่มาเติมคุณได้มากๆ หรือใครบางคนที่แบบว่าคุณเติมเขาได้มากๆ มีพลังงานของ energy ที่แบบ อยากจะมีโมเมนต์ที่สมบูรณ์แบบในความรัก หรือมีความ complete บางอย่าง แต่ในขณะเดียวกันบางครั้งคือมันอาจจะมีจุดที่แบบบางที จุดของเวลาที่มันไม่ perfect หรือบางทีดวงที่แบบบางทีมันอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าผ่านช่วงเวลาของอ่าโมเมนต์ของความแบบ blind ความ ความสับสน การหาคำตอบ ความผิดหวังอะไรบางอย่างได้อยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับมีนบางท่าน Energy ตรงนี้มีใครบางคนที่รู้สึกว่าพวกคุณเป็น the one หรือพวกคุณรู้สึกว่าใครบางคนเป็น the one เพราะด้วย Energy ที่พลที่มีพลังงานไพ่ใหญ่แบบนี้ด้วย ทีนี้พลังงานของไพ่นะคะ คุณมีไพ่ห้าถ้วย คือต้องบอกตรงว่า มีนบางท่านตรงนี้น่ะ มีความเหมือนคล้ายๆกับ ผิดหวังเสียใจแบบลึกๆ ที่ยังมีอิทธิพลมาจากอดีตอยู่ แล้วก็ มันยังไม่ได้เป็นอะไรที่มันสลัดหรือหายไปร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีอะไรบางอย่างของมีนที่อยู่ลึกๆในใจที่ เขาเรียกว่า รอยแผลหรือรอยอ่ารอยรักที่มันแบบร้าวๆหรือแผลที่มันอยู่ข้างใน มันยังไม่ได้แบบ อ่า สมานหรือแบบหายไปทั้งหมด มันมีใครบางคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่บางทีมีในเรื่องของความรู้สึกลึกๆที่แบบเสียใจกับอดีตที่เกิดขึ้น หรือผิดหวังกับอดีตของใครบางคนที่เหมือนคล้ายๆกับไม่ตอบโจทย์ในรักของกันมา อืม ทีนี้พลังงานตรงนี้ ไพ่ energy ที่ไข่เพิ่มเติมให้ ไพ่ของคุณในกองไพ่มีสี่เหรียญ แล้วก็ไพ่ของคุณมีพลังงานที่เป็น Hangman ด้วย เพราะฉะนั้นคือ มันมี energy ของรักของบางท่านที่หมายถึงกับว่า ใครบางคนที่ยังรู้สึก holding อะไรบางอย่าง หรือรู้สึกผูกพัน หรือผูกมัด ผูกติดกับอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะมีบางคนที่ผูกติดกับอดีตด้วยนะ อืม นี่ไพ่ energy มี Magician ซ้ำ สามไม้เท้า แล้วก็ Wheel of Fortune พลังงานแบบนี้บอกตรงนะ ถ้าใครที่เป็นพวกรอรักเก่าเนี่ย ไพ่แบบนี้คือพลังงานของ energy รักเก่าหรือสิ่งเก่าๆ มันจะหมุนเข้ามา มันคล้ายๆกับดวงที่ดึงอะไรที่เป็น past หมุนเข้ามาหรือกลับเข้ามา อืม พลังงานไพ่แบบมันชัดมาก แล้วไพ่ของคุณในวันนี้ไพ่รวมมี energy ที่เป็นพวกแบบ Magician มีหกถ้วย และที่สำคัญคือไพ่ในวันนี้มันยังมีพวกแบบ Devil อยู่ อืม พลังงานตรงนี้มี energy ของบางคนที่เป็นรักแบบ long distance ที่รอจังหวะให้เปิดทางมากๆเลย เพื่อสามารถให้รักมันแบบว่าเจอกันได้นะ หรือให้รักมันแบบผ่านไปได้ ให้โชคเข้าข้างของความสัมพันธ์ของบางคน แล้วก็มีมีบางคนที่แบบอยากจะให้โชคเข้าข้าง ให้คุณกับใครบางคนพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ แล้วดีมากขึ้นกว่านี้ พลังงานดีๆ มีให้กับมีนบางท่านอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะไพ่ในตรงนี้ดี อืมอ่าโอเค เรียบร้อย อันนี้เป็นพลังงานของมีนในคลิปวันนี้นะคะ ก็ให้กำลังใจหลายท่านมากๆ ใครที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ใครที่มีพลังงานที่รออะไรบางอย่างอยู่ ไม่ว่าจะเป็นรอรอความสัมพันธ์ที่อยากใครบางคนยังให้ยังรอความสัมพันธ์ให้ใครแบบว่า มาแบบมาบอกคุณว่าโอเคแบบ เป็นคนรักกันนะ หรือเป็นแฟนกันนะ หรือแบบมีความสัมพันธ์ที่แบบให้มันพัฒนาเป็นรักที่แบบเป็น new lover ของกันและกัน หรืออีกในหนึ่งคือเป็นพวกพลังงานมีบางท่านที่แบบว่า คุณยังรอ the one ที่เป็นอดีตของกันที่เคยพบมากันแล้ว ที่ยังตัดกันไม่ขาดที่ยังลืมกันไม่ได้ ยังรอให้กลับมาหากันอยู่ก็ให้กำลังใจมากๆนะคะ ทุกคนอะวันนี้ไปก่อนขอบคุณคุณมากๆใครก็จะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปอร์ก็ทักมาที่ไลน์ใครเคเอชไอเดียวไซวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย